ไม้ต้นนี้เป็นต้นที่เราหมายมาหลายอำเภอ ไปดูมาทั่วเลยในที่สุดต้นไม้นี้เพิ่งจะมาลงเมื่อวานใช่ไหมลูก ลงเมื่อไหร่ลงเมื่อวานตอนนี้เราฝากน้องเจ้าของร้านเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ มาวางเงินมัดจำไว้แล้ว ห้ามเปลี่ยนของเรานะน้อง <laughs> ตอนนี้เราก็ฝากน้องเขาดูแลจนกระทั่งต้นเขาแข็งแรง คุณครูก็ถึงจะเอาไปลงที่บ้านนะคะค่ะบ๊ายบายปาเจโร่รุ่นหลานนะคะ ปี 2021 ค่ะ ห่างจาก ปาเจโร่รุ่นปู่ก็ 20 กว่าปี ปาเจโร่ รุ่นหลานค่ะหลังจากปาเจโร่รุ่นคุณปู่ได้จากไปแล้วนะคะ คุณครูกับครอบครัวก็จะต้องหันมาใช้ปาเจโร่รุ่นหลาน เพื่อจะนำทางไปยังที่ต่างๆที่ครอบครัวของคุณครูจะไป เช่นตอนนี้เราจะไปตลาดสีเขียวกันค่ะ ไปเพื่อทำอะไรตามไปดูเลยนะคะว่าเราจะไปตลาดสีเขียวแล้วเราจะได้อะไรในวันนี้กับปาเจโร่รุ่นหลานค่ะ อันนี้หน้า3อันนี้หน้า4ราคาอันนี้เท่าไหร่ลูก 3,000 ยังไม่พร้อมปลูกนะ อันนี้เท่าไหร่นะ35 35ค่าปลูก 300
รวมดินรวมทุกอย่างหมดแล้ว
ประกันด้วยนะ ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยร้านต้นไม้ดั้งเดิมของเรานะจากรุ่นคุณแม่ คุณปทุมเนี่ยแล้วมาเป็นคุณลูกคุณลูกนี่ชื่ออะไรจำได้ไหม ไอ้พลอยเนี่ยเรามาซื้อเป็นประจำตอนนี้เราก็มาเป็นอะไรขอเรียกว่ามาเป็นเหยื่อ อีกรอบหนึ่งเรามาเอา silver oak 2ต้นเลยนะราคาแบบสูงสุดลดไม่ได้แต่ราคาย่อมเยา ราคาย่อมเยา <laughs> ก็ตอนนี้เราก็เอาไว้2ต้นเนาะแล้วเดี๋ยวเราข้างหน้าเดี๋ยวเราก็ฝากน้องเลี้ยงเอาไว้ก่อนโดยเรามีเงินมัดจ
เยอะถ้าสวยแล้วก็มาเรื่อยๆเพราะว่ามีโปรแกรมปลูกที่บ้านกับปลูกที่สวน
ำ
ที่สวนบน ที่เข้าไปข้างในบนเนินอ่ะเรากำลังจะทำต่อไปทำเป็นคาเฟ่แล้ว
บนเนินอ่ะเราจะทำเป็นเรือน จะมาดูต้นไม้ที่เราเลือกเอาไว้ นี่ เรามา mark ต้นไว้ มัดจำเรียบร้อยแล้ว silver oak 2ต้น ไม่อยากจะบอกว่าสวยมาก ตลาดสีเขียวนี่กว้างใหญ่ไพศาล ในช่วง10 ปีนี่โอ้โหเห็นชัดเจน นี่ เราจะมา ดูต้นไม้ของเรา จองไว้นะตอนนี้เราก็มาจำไว้แล้ว อันนี้เราจองไว้แล้ว มาจำไว้แล้วห้ามเปลี่ยนของเรานะ เราจำของเราได้นะ อันนี้สูงต้นนี้สูงเท่าไหร่ลูก
น่าจะ
น่าจะ6 เมตรไหม
เกือบหก
เกือบ6 5 เมตร 50
อ๋อ5 เมตร 50แล้วต้นเล็กนี่ล่ะ
ต้นนี้3 เมตร 50
อ๋อ
ถึงหน้าสาม
เกือบ4แล้วเนี่ย
อืมใช่ เพราะว่ามัน ไม่แพ้กันเลย นี่ถ้าพูดถึงจริงๆนะถ้าต้นนี้ไม่เหี่ยวนะ เสร็จเรา ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ต้นไม้ที่เราอยากได้นะคะต้นซิลเวอร์โอ๊คต้นนี้4 นิ้วต้นนี้3 นิ้วนะคะเราวางเงินมัดจำไว้แล้วเราไม่บอกราคาต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่เราหมายมาหลายอำเภอไปดูมาทั่วเลยในที่สุดต้นไม้นี้เพิ่งจะมาลงเมื่อวานใช่ไหมลูก ลงเมื่อไหร่ลงเมื่อวานตอนนี้เราฝากน้องเจ้าของร้านเลี้ยงไว้ก่อนนะคะมาวางเงินมัดจำไว้แล้วห้ามเปลี่ยนของเรานะน้อง <laughs> ตอนนี้เราก็ฝากน้องเขาดูแลจนกระทั่งต้นเขาแข็งแรงคุณครูก็ถึงจะเอาไปลงที่บ้านนะคะค่ะบ๊ายบายดีใจมากที่ได้ต้นไม้ถูกใจ ติดตามช่องครูยัง ติดตาม
ในยูทูบ
ไม่มี YouTube แล้วเด็กสมัยนี้ทำไมไม่เล่น YouTube ล่ะลูก TikTok ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการนั่งรถปาเจโร่รุ่นหลานมาดูต้นไม้และก็ได้ต้นไม้เรียบร้อยแล้วขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ